จากการตรวจสอบพบมีรอยกระสุนปืนที่ประตูรถด้านขวา
มาดูกันว่า ช่วงนี้จะตัด แต่งยังไง ดูพ่อกัน
มีข้าวของเครื่องใช้และสุราที่เหลืออยู่อีกหนึ่งแบน
อู้มีมะม่วงแล้ว
วางอยู่ที่พักเท้าด้านซ้าย
เดี๋ยวมาดูมะม่วงกันค่ะ
จึงเดินทางไปตรวจสอบพบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บ
เนี่ย
เจ้าที่พยายามเรียกให้เปิดประตูแต่ไม่สามารถเปิดได้
มะม่วงอะไรเนี่ย อู้ หลายลูกด้วยนะเนี่ย
ซึ่งคิดว่าได้รับบาดเจ็บ
หลายลูกด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยทุบกระจกเข้าไปช่วยเหลือ
อันนี้พ่อกำลังเก็บทาง
ก็ทราบว่าถูกยิง
เข้าบ้าน
กินกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
มะม่วงอะไรเนี่ย จะสุกแล้วหรือยัง เราจะกินทันไหมเนี่ย มะม่วงอะไรคะเนี่ย มะม่วงอะไรคะ เฮ้ย มะม่วงอะไรเนี่ย ลูกใหญ่มากเลยอะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ยลูกใหญ่มากอะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ มะม่วงอะไรอะ ว้าว อันนี้อะไรอะ อ๋อ โอ้ มะม่วงอะไรอะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ เป็นมะม่วงแบบธรรมชาตินะคะ นี่เป็นมะม่วงที่เขาเรียกว่าทานนะคะ คนสมัยโบราณนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านนะคะ ก็เวลาทานเสร็จนะคะ แล้วก็เอาเม็ดนะคะโยนมาหน้าบ้าน ก็ได้หลายต้นเลยนะคะ อันนี้คือต้นที่1นะคะ แล้วก็น่าจะใช้เวลาหลายปีมากเลยค่ะ ที่มันออกผลผลิตมาแบบนี้ ตอนแรกคิดว่าโอ้โหแบบมันเกะกะหน้าบ้านนะคะ ดูว่าบ้านอยู่ตรงนี้เนาะ แต่มันแบบว่าโอ้โหแบบสวยงามมากๆเลยค่ะ ลูกใหญ่มากเลย ไม่รู้สายพันธุ์อะไรนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือกำลังที่จะโตอีกนะ มีอยู่ตรงนี้3ต้นนะ เราจะกินทันไหมเนี่ย แล้วต้นเล็กมากเลยค่ะ ต้นเล็กมากเลยอะ ต้นประมาณ2เมตรค่ะ ต้นประมาณ2เมตรเองนะ ว้าวมากๆเลยค่ะ มันจะมีสีเหลืองๆอะ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะคะ วันนี้มองเห็นเขาเนาะ ก็ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่ติดตามก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้โค้ชเฌอมาลย์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย รักๆทุกคนเลยค่ะ